เอาละครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม Point Blank นะครับอยู่กับผมคนเดิม DUSIT GAMER นะครับผม ก็ วันนี้นะครับมีซีรีส์ในตำนานกลับมาขายอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นซีรีส์ที่ ฮิตมากในยุคสมัยก่อนนะครับผมนั่นก็คือซีรีส์ Midnight Blue นะครับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ณตอนนี้เลยนะครับก็สมัยก่อนนี่ คือมันฮิตอะมันฮิตมากแล้วมันเท่มากนะสมัยก่อนของ Midnight Blue เนาะ อันนี้คือ Midnight Blue ของตัวการีน่าเลยนะครับอันนี้เป็นตัวลายการีน่าเลยนะครับผมเนาะ ใครอยากซื้อรีบจัดเลยนะครับผมเนาะแล้วก็ มีทา21ด้วยนะครับตัวลายการีน่านะครับผมนี่ โคตรเท่เลย หน้ากากก็มีนะ แล้วก็ที่มาขายคู่กันก็จะเป็น Midnight Blue 2นะครับซึ่ง Midnight Blue 2เนี่ยอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่สำหรับ ใครหรือคนอื่นที่อาจจะมองว่าเฮ้ยมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่มันคือมันตอนแรกมันมาเป็นธีมสดใสไง <laughs> ใช่ไหมแล้วพอมา Midnight Blue 2พี่ไปโทนมืดเฉยเลยแต่มันเท่นะ บางคนก็ชอบธีมนี้เหมือนกันส่วนตัวเนี่ยผมชอบทั้ง2ธีมเลยครับก็คือ ชอบทั้งสีฟ้าแบบสีฟ้าสดใสแล้วก็ชอบทั้งสีแบบโทนมืดๆอย่างเงี้ยคือชอบอ่ะเนาะ ถ้าใครอยากซื้อนี่ก็คือจัดได้เลยนะครับผมเนาะมาขายแบบครบเซตเลยนะครับคิด อัพ แล้วก็ทา21แล้วก็ M200 นะครับผมเนาะ ส่วนหน้ากากมีนะหน้ากากมีหน้ากากนี่ขายครบเลยนะครับผมเนาะ โอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในห้อง test ละกันนะว่ามันอะไรยังไงซึ่งส่วนตัววันนี้ผมจะไม่ได้เปิดคิดลายการีน่านะเพราะว่าผมมีอยู่แล้ว60วัน ไอ้เชี่ยเปิดเสียดายมากเลยนะเก็บไปก่อนเดี๋ยวเก็บไปทำคลิปมาหน้าวันนี้เราจะเล่นเป็นตัวนี้ละกันนะครับเป็น Midnight Blue 2นะครับผมเนาะ แจ่มๆเลยเนี่ยแจ่มๆเสียดายเขาไม่ได้มีเพิ่มเอฟเฟกต์เนาะมันมีแค่กล้องนะเสียดาย แต่ก็เท่นะก็เท่โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูในห้องซ้อมกันโอเคครับตอนนี้เราเข้ามาในห้องซ้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่เป็นไง Midnight Blue ลายการีน่า ดีไซน์สวยงามนี่แยกคู่โหเท่มากเลยเท่มาก สีเท่มากเสียดายก็มันเป็นแบบดั้งเดิมเลยนะครับคือมันมีแค่ลายเลยมันจะไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนะครับกล้องก็ยังไม่ได้เปลี่ยนผมรู้สึกเสียดายมาก ทีมงานน่าจะเพิ่มสีกล้องตรง ของ Midnight Blue ตัวแรกหน่อยเนาะเพิ่มให้กล้องเป็นสีฟ้าก็ได้แต่ก็ไม่เป็นไรมันก็ยังเท่นะมันยังเท่อยู่นะ ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับก็คือมันเป็นลายของยุคสมัยก่อนซึ่งลายยุคสมัยก่อนมันจะไม่ได้มีเอฟเฟกต์ไม่ได้มีอะไรเลยคือมันจะมีแค่ลายแบบลายเลยไม่ได้มีเอฟเฟกต์กระบอกปืนไม่ได้ปืนไม่ได้มีออร่าไม่ได้มีอะไรเลยนะครับลายกล้องยังไม่ได้เปลี่ยนนะแต่ถ้าเปลี่ยนนี่ผมมองว่ามันจะเท่มากนะสำหรับ Midnight Blue นะ Midnight Blue ประมาณนี้เลยโอเค เท่เท่เท่เดี๋ยวต่อไปเราดู Midnight Blue 2ละกันนะครับผมเนาะโอเคมา อันนี้เป็น Midnight Blue 2นะครับเป็นไง คือสีมันต่างกันคนละขั้วเลยนะคือขั้วเมื่อกี้คือมันเหมือนแบบ มันเป็นโทนสว่างใช่ป่ะแล้วพอคุณมา Midnight Blue 2อ่ะมันเหมือนมันเป็นโทนมืดอ่ะเหมือนเป็นดำกับขาวอ่ะ นะเหมือนดำกับขาวเลยคือมันก็เท่ไปอีกแบบหนึ่งอ่ะมันก็เท่นะ แต่อันเนี้ยรอบเนี้ย Midnight Blue 2ตัวเนี้ย กล้องเขาเปลี่ยนลายนะถึงจะไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรแต่กล้องเขาเปลี่ยนลาย ถือว่าให้อารมณ์แบบครบเซตเลยคือไม่ได้เปลี่ยนแค่ลายข้างนอกเปลี่ยนลายข้างในด้วยอะไรเงี้ย ซึ่งส่วนตัวผมมองว่าเฮ้ยแจ๋วเลยแจ๋วเลยนะแจ๋ว ก็ยังไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเหมือนเดิมครับเพราะว่ามันเป็นลายยุคเก่าเนาะ ส่วนมากลายยุคเก่าเนี่ยเขาจะไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรครับก็ต้องรอทางผู้พัฒนาเขาเอามาปรับใหม่ ถ้า Midnight Blue 2เนี่ยมันปรับได้อยู่เพราะว่ามันไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับลายการีน่าถ้าลายการีน่าเนี่ยเหตุผลที่เขาปรับไม่ได้ก็เพราะว่าอันนี้คิดเอาเองนะมันน่าจะมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์หรือเรื่องสัญญาเพราะว่ามันจบไปแล้วไงแล้วก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะใช้ชื่อของการีน่าแล้วแต่ถ้าในเกมมันมีขายก็คือเป็นเรื่องปกติเพราะว่ามันขายก่อนอยู่แล้วอยู่ที่ว่าจะเอามาขายหลังหรืออะไรยังไงแต่มันอยู่ในเกมก่อนอยู่แล้วไง มันไม่ได้เพิ่งเพิ่มมาเพราะฉะนั้นก็คิดว่ามันก็ไม่น่าจะผิดเรื่องของสัญญาหรือลิขสิทธิ์อะไรเงี้ยโอเคแยกคู่ก็ประมาณนี้นะ ประมาณนี้โอเค มาโอเคแล้วก็เข้าเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราอยู่กับซีรีส์ Midnight Blue 2นะ Midnight Blue 1ผมจะไม่ได้เปิดเนาะทา21ก็ไม่เอา ทา21นี่ถ้ามาก่อนนี่ได้อยู่แต่เดี๋ยวนี้นี่ อุ้ย ฆ่าตัวตายไป มันก็เล่นได้อยู่นะทา21อ่ะ
Double kill. Triple kill.
รู้จัก Midnight Blue 2ป่ะตัวเอง เฮ้ยออกตกใจเพื่อน แตก โอเคเรียบร้อย หัวแตกไปสิอีหนู อันนี้เล่นเซิร์ฟไก่นะ <laughs> เล่นเซิร์ฟไก่เล่นเซิร์ฟไก่ ไอ้จะแตกเลยกู เล็งตั้งนานก็ยิงไม่โดน
Protection.
โอ้ยระยะไกล มันยิงยากระยะไกลอะ เฮ้ยกระสุนหมด
Headshot. Triple kill.
ออกมาเร็ว เหลืออีกหน่อยนึงเหลืออีกหน่อยนึง พอดีเยี่ยมมาก เฮ้ยเพื่อนเก็บหมด แตกพอดี เติมเลือดก่อนเติมเลือดก่อน มีดอกบัวลอยลอยลอยกระทง ระเบิดไประเบิดไป เสียงผมอาจจะเบาหน่อยนะ เฮ้ยชิระเบิด หัวกว่าหัวกว่า ไม่ใช่คนละตัวกันคนละตัว <laughs> ส่วนตัวผมนะผมอยากเปิดซีรีส์ Midnight Blue 1 มากเลยโคตรอยากเปิดเลยแต่ว่า มัน60 วันอะ ผมอยากเปิดทำคลิปแค่แบบ แค่7 วันอะส่วนตัวนะ อยากเปิดแค่7 วันอะเอ๊ะมันน่าจะมีระบบแบบ เลือกเปิดปืนได้เนาะเหมือนแบบเรามี7 วันอะเราอยากใช้กี่วันก็กดเอาอะแบบผมมี7 วันผมอยากใช้แค่5 วันผมก็กด5 วันอะไรเงี้ย คือไม่ใช่อะไรหรอกจริงๆผมอยากเก็บสะสมไว้ไงไอ้ Midnight Blue ของ การีน่าเนี่ยผมอยากเก็บสะสมไว้ คือถ้า60 วันผมก็อยากจะเปิดเล่นสัก50เก็บไว้10 วันอะไรเงี้ย คืออยากเก็บสะสมไว้นะความชอบส่วนตัวแต่มันสะสมแบบนั้น มันมี60 วันไง <laughs> ถ้าสะสมก็ต้องสะสม60ไง เอ้าไม่ตายแบบเพื่อน ผมเองก็เก็บตัวอักษรอยู่นะ ก็ได้ไปหลายตัวอยู่ตัว พยายามเก็บให้ครบนะ quest รายวันแล้วก็รายสัปดาห์ จะได้เข้า item online shop ได้เฮ้ยไม่โดนสักนัดเลยเพื่อนไปลุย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 เหลืออีก20 ตัวครับเหลือ20 ตัวเอาระเบิดไปเฮ้ยใครวะ
Headshot.
เปิดไประเบิดไประเบิดไปเติมแล้วก่อนเติมแล้วก่อน ป๊อปเรียบร้อยเต็ม เว้ยไม่โดน ใครมานะใครมานะ เปิดไประเบิดไป เติมแล้วก่อนเติมแล้วก่อนเติมแล้วก่อน โอเคไปลุยกระสุนเต็ม เอ้าโดนหัวใครวะนะ
Red team win.